ที่ ไม่ดังเลย อีกชิ้นหนึ่ง <laughs> เฮ้ยยังแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาดิ ไม่ดังเลย สองมือดีกว่าสองมือดีกว่า นี่นะครับมีมีได้เสี่ยงเซียมซีได้เลขสิบเจ็ด ใบที่สิบเจ็ด เสร็จงาม เสร็จความว่างามเลิศแสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมาย
สิบห้า
จะตกถิ่นฐานใดไม่อดตายทั้งหญิงชายเสน่หาเมตตาตนอันลาภนั้นว่าเป็นสีไม่มีขาด เปรียบดังพฤกษชาติที่ดื่นผลมีทั้งแก่อ่อนมีคละอยู่ปะปนงอมก็หล่น เราลิ้มอิ่มอุลาใบนี้ถามถึงคู่จะสู่สมคงได้ชมภูพักเป็นหนักหนาถามถึงบุตรสุดสวาทไม่คลาดคลาเป็นบุตรตาถูกแท้อย่างแน่นอนถามญาติมิตรหรือหนี้ที่นายพักว่าคงจักได้พบศพสลอน อันเรื่องความรักเป็นต่อข้อสุนทร จบคำกรพาทีเท่านี้เอ่ยอ้าวสาธุ เอ้ยอะไร
ซื้อได้สักอันเลย
เฮ้ยออกเฮ้ยออกแล้วอันนั้นแหละมาขอดูหน่อย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อนุอนุอนุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสาม
สิบเจ็ดสิบสามไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
หนึ่งสาม
หนึ่งสามไป
สาม
หนึ่งสาม
เลยว่าสามสิบเอ็ด
หนึ่งสามหนึ่งสามนี่ไง กลางกลาง ใบที่สิบสามเปรียบคนเหมือนต้นไม้ยังมิได้ ผลิดอกหรือออกผลเหมือนพฤกษาหน้าแล้งต้องแฝงตนไร้น้ำฝนคนรดก็ไม่มีอย่าตัดช่องพอตัวกลัวเกี่ยงแย่ง อย่าเคลือบแคลงจากไปให้ไกลที่จงรอลังฟังว่าในภาทีแม้นการมีค่อยคิดตามกิจการจึงจะไม่เสียเรื่องให้เคืองแค้นถ้ามาดแม้นขอบุตรสุดสงสารว่ายังไม่มีมาในอาการถามพบพานพวกพ้องพี่น้องมีถามหาลาภว่าสมอารมณ์หมายถามถึงลายเรื่องคู่นั้นจู้จี้ ว่ายังไม่ได้กันในทันทีจบใบที่สิบสามหมดความเอ่ย แอบเหรอ <laughs>